เอออ่ะอ่ะจูงไปให้ป๋าเลยอ่ะลากไปให้ป๋าเร็ว อ่ะแล้วลากไปให้ป๋าเลยลูกอ่ะ อ่ะแล้วลูกอ่ะ เออ จูงเต่าเดินหน่อยแล้วลูกอ่ะ มาเดินมาหามาเร็ว พาเต่าไปกินไปกินน้ำสิ พาเต่าไปกินอะไรดี <laughs> หวาย <laughs> หงายท้องแล้วเต่าหนูอะลูก ฮะเต่าหนูหงายท้องแล้วนะครับ